จับตา PM หุ้นกลุ่มอาหารผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโตต่อเนื่อง แม้รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แต่อัตรากำไรสุทธิยังเพิ่มขึ้น จากการขายสินค้าในต่างประเทศ และบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในการขายอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจสู่เพทฟู้ดดันกำไร All Time High เดี๋ยววันนี้ดวงจะพาคุณไปรู้จักกับหุ้น PM กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นที่ไหนดี ดวงขอแนะนำเปิดบัญชีออนไลน์ฟรีไม่มีขั้นต่ำกับ Finansia Cyrus อนุมัติไวทราบผลภายใน สิบ นาที สมัครง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง กรอกข้อมูลส่วนตัวประเมินความเสี่ยง สอง ยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอลหรือวิดีโอเซลฟี่ สาม รับอีเมล Username Password เปลี่ยนรหัสผ่านสร้างรหัสพิน เข้าสู่ระบบซื้อขายได้เลยค่ะ สนใจเปิดพอร์ตหุ้นในวันนี้เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราไปดูธุรกิจหลักของ PM กันต่อเลยค่ะ บริษัทพรีเมียมมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ซื้อขายในตลาดเซ็ตกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร หมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจหลักของ PM แบ่งออกเป็น สอง ประเภทประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจด้านการจำหน่ายและการตลาด ซึ่งรวมถึงผลิตภัณฑ์ปลาสวรรค์ทาโร่ ผลิตภัณฑ์กาแฟอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ของคู่ค้า ที่ทางบริษัทจัดจำหน่าย สอง ธุรกิจด้านการผลิต ซึ่งรวมถึงการผลิตสินค้าทาโร่ ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง และอาหารสำเร็จรูปสำหรับผู้บริโภคและผลิตภัณฑ์กาแฟอินทรีย์สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัทและบริษัทย่อยนั้น สามารถแบ่งออกเป็นธุรกิจในประเทศและต่างประเทศดังนี้นะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ในประเทศก็จะมีกลุ่มขนมขบเคี้ยวภายใต้ตราสินค้าทาโร่ โดยมีการขยายกลุ่มสินค้าออกไปยังทาโร่อบกรอบ ทาโร่เส้นชุบน้ำจิ้ม ทาโร่โรล และทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา สอง กลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง ภายใต้ตราสินค้าแอตลาส สาม กลุ่มกาแฟ ภายใต้ตราสินค้ามีวนา ออราบิก้า และออก้า สี่ กลุ่มลูกอม ภายใต้ตราสินค้าโอเล่ และคอริฟีนซี ห้า กลุ่มน้ำปลา ภายใต้ตราสินค้าเมกาเชฟ และปลาหมึก หก กลุ่มของดองภายใต้ตราสินค้าแม่จิน และ เจ็ด กลุ่มผ้าอ้อมสำเร็จรูปผู้ใหญ่ ภายใต้ตราสินค้าด็อกเตอร์คลีน ส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์ในต่างประเทศนะคะ ก็จะมี หนึ่ง กลุ่มขนมขบเคี้ยวภายใต้ตราสินค้าทาโร่ สอง กลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง ภายใต้ตราสินค้า Atlas Cat และสินค้าที่เป็น โอ ดี เอ็ม Original Development Manufacturing ถัดมาในส่วนของงบการเงินนะคะ ผลประกอบการไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ PM มีกำไรเติบโตถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน โดยสาเหตุหลักที่ทำให้กำไรเติบโตโดดเด่น เกิดจากการเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจสู่ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง ทำให้มีรายได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด พร้อมทั้งยอดขายกลุ่มขนมขบเคี้ยวทาโร่ในต่างประเทศเพิ่มขึ้น รวมถึงบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในการขายอย่างมีประสิทธิภาพ ถัดมาการเติบโตของ PM นะคะ การก้าวเข้าสู่เพทฟู้ดธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง เป็นธุรกิจใหม่ที่ขับเคลื่อน PM ให้เติบโต โดยเริ่มสร้างฐานลูกค้ามากกว่า สิบ ปี และเริ่มเห็นผลจริงจังช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบัน โดย PM ได้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ในชื่อแบรนด์ Atlas และได้เปิดตัวขายในประเทศไทยปลายปี สองพันยี่สิบ ในร้าน Pet Shop จากกระแส Work from Home ทำให้มีเวลาดูแลสัตว์เลี้ยงมากขึ้น ประกอบกับผู้เลี้ยงสัตว์ทำอาหารบางจำพวกไม่เป็น ทำให้คนหันมาซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงมากขึ้น กลุ่มขนมขบเคี้ยวทาโร่มีการเติบโตในส่วนของยอดขายในต่างประเทศเพิ่มขึ้น และกลับมาเติบโตอีกครั้งในส่วนของยอดขายในประเทศ โดยเฉพาะทาโร่โรลที่ยอดขายดีเกินคาด และจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กได้มากขึ้น และได้มีการร่วมมือกับเถ้าแก่น้อย หรือ Collaboration ร่วมมือกันผลิตสินค้า ช่วยต่อยอดเป้าหมายของแต่ละบริษัท โดยผลิตภัณฑ์ของปลาสวรรค์ทาโร่ และผลิตภัณฑ์สาหร่ายเถ้าแก่น้อย เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ และสามารถตอกย้ำการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ส่งมอบคุณค่าให้แก่ผู้บริโภค ถัดมาในส่วนของ valuation ของหุ้น PM นะคะ จากกำไรไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และคาดว่าจะโตต่อเนื่อง ถ้าคิดคร่าวๆนะคะว่าแต่ละไตรมาสมีกำไรเท่าๆกัน กำไรทั้งปีจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท จากความเป็นไปได้ที่บริษัทมีกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงที่คาดทำ all time high และได้รับผลบวกจากเงินบาทอ่อนค่ากำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส นะคะ ก็น่าจะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก บาทต่อหุ้น โดยนำกำไรสุทธิ ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน หารด้วยจำนวนหุ้นที่ชำระแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านหุ้น ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก บาทต่อหุ้น ส่วนคาดการณ์ forward พี อี นะคะ เมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตของกำไรขั้นต้นที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบัน PM มี พี อี อยู่ที่ สิบหก เท่า บวกกำไรเติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เท่า ฉะนั้นราคาเหมาะสมก็น่าจะอยู่ที่ พี อี ยี่สิบเอ็ด เท่าคูณ อี พี เอส ศูนย์จุดแปดหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบแปด บาท เป็นเพียงการคาดการณ์นะคะ เพราะราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม บาท ก็ถือว่าขึ้นมารับข่าวในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเรามองกันยาวๆนะคะ ก็ถือต่อได้ถ้าคุณมีหุ้นอยู่ในพอร์ต เพราะอัตราการจ่ายปันผลสูงมากนะคะ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว และจ่ายปันผล สอง ครั้งต่อปีช่วงเดือนพฤษภาคมและกันยายนของทุกปี ส่วนถ้าใครยังไม่มีหุ้นนะคะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนด้วยนะคะ ถัดมาปัจจัยความเสี่ยงนะคะ PM มีความเสี่ยงในการติดเชื้อในสถานที่ทำงานจากเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้ามีความเสี่ยงจากยอดขายส่วนใหญ่ของบริษัท พึ่งพิงสินค้าที่ผลิตจากวัตถุดิบที่เป็นเนื้อปลาบดจากเนื้อปลาซูริมิเป็นหลัก มีความเสี่ยงเช่น วัตถุดิบขาดแคลน หรือเกิดการปนเปื้อนในน่านน้ำที่เป็นแหล่งจับปลาที่สำคัญที่นำมาทำซูริมิ ความเสี่ยงจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และระบบดิจิทัลที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินธุรกิจและการแข่งขันเป็นอย่างมาก โดยคู่ค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าโดยผ่านสื่อดิจิทัลได้ และผู้บริโภคสามารถเข้าถึงข้อมูลผ่านสื่อดิจิทัลได้ง่าย จึงทำให้มีการแข่งขันที่สูงขึ้น ความเสี่ยงด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ Convenience Store มีการขยายตัวและเพิ่มสาขาจำนวนมาก และพฤติกรรมของผู้บริโภค นิยมเข้าไปจับจ่ายซื้อขายร้านสะดวกซื้อ หากร้านสะดวกซื้อมีการเปลี่ยนแปลง อาจทำให้ไม่สามารถกระจายสินค้าในช่องทางนี้ได้ ความเสี่ยงของความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยน และความเสี่ยงจากการขาดแคลนแรงงาน และตู้คอนเทนเนอร์ส่งออก และความเสี่ยงของธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาแฟ ก็คือการเกิดไฟป่าที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง สรุปหุ้น PM นะคะ ในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโอกาสทำ All Time High โดยมีกำไรแตะ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ถึงแม้ราคาณปัจจุบันขึ้นมารับข่าวในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังสามารถ upside ได้ ถ้าเป็นไปตามที่คาดไว้ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ PM จะเทรดกันที่ พี อี ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เท่า และราคาหุ้นก็น่าจะขึ้นไปแตะที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทได้ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นและการประเมินมูลค่าหุ้นรายตัวแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนักลงทุนได้เข้ามาศึกษาไปพร้อมๆกัน และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตคลิปใหม่ถัดๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ